The sun's gleaming by an emerald sea. This happy place is where I want to be. The harmony of nature's blue and green, a symphony of light that must be seen. The waves are dancing and all capped with white. The surf is splashing, crashing, clean and bright. The sunshine swimmers deep into the tide, while on the best beneath sunshine. Come have some fun in Pattaya all day long.
คุณผู้ชมคะ รายการญอหญิงแถวหน้าในวันนี้ เรามีโอกาสพาคุณผู้ชมมารู้จักกับผู้หญิงเก่งท่านหนึ่ง ที่มีมุมมองที่น่าสนใจในการบริหารธุรกิจ ซึ่งเธอเริ่มเข้ามาบริหารธุรกิจให้กับครอบครัว ตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบสาม ปี และเรากำลังพูดถึงผู้หญิงที่ชื่อว่าจ๋า อลิสา พันธุศักดิ์ และด้วยความสามารถที่โดดเด่นของเธอนี่แหละค่ะ วันนี้เราจึงเรียกเธอว่าเป็นผู้หญิงแถวหน้า
คุณจ๋าคะถ้าพูดถึงบทบาทหน้าที่ของคุณจ๋าในตอนนี้คุณจ๋าทำอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะ ทำโรงแรม ทำร้านอาหารแล้วก็ทำโรงละคร
อือฮึ
Tiffany Show อะค่ะ
อือฮึความโดดเด่นของทิฟฟานี่
อืม
คุณจ๋ามองว่า
ก็คือเรื่องของการพัฒนาการ
อยู่ที่
ปีหนึ่งเราเปลี่ยนสองรอบ
อือฮึ
แล้วเราก็ให้คนคิดครีเอทีฟแบบทีมครีเอทีฟเราก็แบบแข็งแกร่งมาก
อืม
แล้วก็ทำให้แบบมีสิ่งใหม่ๆออกมาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เขาก็มีแรงในการที่จะสร้างเอ่อเซอร์ไพรส์ให้คนดู แล้วก็ทำให้คนดูเนี่ย appreciate กับงานที่เราทำเนี่ยทุกๆปีที่ผ่านไป
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่แม้กระทั่งเอเจนต์หรืออะไรก็ตาม ก็จะไม่รู้สึกว่าทิฟฟานี่เป็นของเดิมๆที่แบบไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึเพราะว่าถ้าสมมติไม่เปลี่ยนเลยมันก็จะน่าเบื่อแล้วมันก็จะเอาไปเอง
ใช่คือของเรามันเป็น original เป็นที่แรกของโลก แล้วที่แบบใหญ่ขนาดนี้ ที่แรกของประเทศไทย แล้วก็มีหลายๆโชว์ที่ทุกคนก็เอาไปทำตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีแต่ในเรื่องของแบบความทำแล้วคนอื่นทำตามส่วนใหญ่
ผมต้องถามแล้วว่าเพราะอะไรชาวต่างชาติเขาถึงแบบที่เขามาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะทำไมเขาต้องดูโชว์ทิฟฟานี่
ค่ะ หนึ่งมันเป็น entertainment ตอนกลางคืนที่สำหรับคนทุกเพศทุกวัยดูได้
อือฮึ
สองมันมีความแปลกว่า นักแสดงเนี่ยของทิฟฟานี่เป็นผู้ชายหมดเลย
อือฮึ
ซึ่งผู้ชายสวยนะคะก็มีเรื่องของความอยากรู้อยากเห็นว่า curiosity ว่าคนสวยแล้วมาโชว์ก็ยังดูเป็นผู้หญิงไม่มีอะไรที่ดูเป็นผู้ชายเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
เสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของความ เปลี่ยนแปลงเรื่องความบันเทิง คือในเรื่องของความบันเทิงมันก็จะบันเทิงแบบ ตลอดแบบทำยังไงให้คนอยู่ได้ชั่วโมงสิบห้านาทีแล้ว
ใช
รู้สึกว่าเข้าถึงมันก็จะเป็นเรื่องของการใช้ภาษาใช้วัฒนธรรมใช้
่
architecture มาสร้างความบันเทิงให้คนทุกประเทศได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยมีเสน่ห์ว่าเหมือนเราเข้าไปท่องเที่ยวทั้งโลกในในที่ทิฟฟานี่แต่ในในความบันเทิงที่มีความต่างก็คือ ร้องเต้นรำ costume ฉากอะไรเงี้ยค่ะ ทิฟฟานี่ถือว่าเป็นมีชื่อเสียงมาเกือบสี่สิบปีแล้ว
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะทำโชว์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงภาพลักษณ์ของประเทศ แล้วก็เราก็ต้องเหมือน ทำให้คนต่างประเทศอะยอมรับแล้ว แล้วแล้วก็พูดถึงเราในทางที่แบบ ที่ที่ยกย่องในเรื่องของการท่องเที่ยวได้อะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึแล้วทุกวันนี้เนี่ยทิฟฟานี่ถือว่าเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้วหรือยังคะ
ทิฟฟานี่รู้จักทั่วโลกแล้วค่ะแล้วก็ใน
อือฮึ
ในการที่เราทำ Miss International Queen ด้วยเราก็ทำให้เกย์ทั้งโลกกระเทยทั้งโลกรู้จัก Miss International Queen แล้วก็ที่ Tiffany Show ด้วย
ซึ่งซึ่งเอ่อประเทศอื่นเขามีทำ
ค่ะ ก็ไม่มีใหญ่เท่านี้
Miss International อืม
ไม่ไม่มีอันนี้ใหญ่ที่สุดในโลก
อือฮึคือของคนอื่นเขาก็มีทำเหมือนกันแต่เขาอาจจะแค่เฉพาะ
มีทำแต่ส่วนใหญ่มันจะเล็กๆในประเทศอะค่ะ
อือฮึ
แต่อันนี้ของเราเนี่ยคือพูดได้ชัดเลยว่าทุกคนต้องบินมาจากประเทศตัวเอง
เพื่อที่จะมาแข่งที่เรา
เพื่อที่จะมาประกวดกัน
ประกวดภายในเนี่ยมีมานานแค่ไหนแล้วคะคุณจ๋า
ประกวด Miss Tiffany เนี่ยของในประเทศเนี่ยประกวดมาตั้งแต่ปีเก้าแปด ช่วงเก้าแปดนั่นคืออาจารย์เสรีคิด
อ๋อ
หนึ่งเก้าเก้าแปดก็ตอนนี้ก็จะสิบหกปีแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
พอปีเก้าเก้าจ๋าเป็นคนมาทำเนี่ยคือทำให้ออกทีวี
อือฮึ
ช่อง ไอ ที วี ตอนนั้น
อ๋อคือเดิมทีไม่ไม่ไม่ได้
เดิมทีไม่เคยออกทีวี
มีสื่ออะไรออกไปก็คือรู้กันเองในวงของกลุ่มคน
ใช่ รู้กันเองในวงกระเทยสาวเพศสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ใช่แล้วก็พอเก้าเก้าเราก็ จ๋าก็มาทำแล้วก็ติดต่อ ไอ ที วี
อือฮึ
ตอนนั้นจ๋าปรับลงละครเป็นสองชั้นด้วย
อืม
จ๋าก็เลยแบบ เหมือนแบบ ต้องสร้างภาพลักษณ์ใหม่ สร้าง brand image เพิ่ม ปีที่เราทำ Miss International Queen ในปี สองพันสี่ ตอนนั้นเราครบรอบ สามสิบ ปี Tiffany Show การยอมรับมันต้องมาจากภายในประเทศก่อน
ค่ะ
ว่าเออเข้าใจสาวประเภทสองแค่ไหน เข้าใจทิฟฟานี่แค่ไหน ก็เลยทำ Miss Tiffany ขึ้นมา แล้วก็การยอมรับเนี่ยเราก็ต้องบอกจริงๆว่าเราใช้ในเรื่องของความสวยงามฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเออ
อืม
Miss Tiffany เนี่ยเหมาะสมสุดในการที่จะขายเป็นสื่อกลาง แล้วก็แต่ต้องสวย
อือฮึ อืม แล้วพอหลังจากนั้นคุณจ๋าก็มีการประกวด Miss Inter ตอนนั้นป
Miss International Queen ปี
ี
สองพันสี่
สองพันสี่ประกวดปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลยเนี่ย คนแบบ เฮ้ย ฮือฮาเลยไหมคะ ถือเป็นที่ฮือฮา
คือฮือฮามาก เพราะว่าปีนั้นก็น้องปอยได้ที่หนึ่ง
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าน้องปอยเป็น Miss Tiffany ปีนั้น แล้วเราก็มาทำสามสิบ
ปีนั้นและปีแรกีเลย
ป ใช่ แล้วก็ปีแรก แล้วเราก็มาทำสามสิบ ปีทิฟฟานี่ แล้วก็เราก็มาประกวด Miss International Queen น้องปอยก็ลงเป็นตัวแทน
อือฮึ
ก็น้องปอยก็สวยสุด
อืม
ค่ะ ก็คือฮาเหมือนผู้หญิงมาก
เหมือนผู้หญิงมาก
แล้วก็อีกอันนึงคือเขาก็ฮือฮาว่าเราอะเหมือนเอาใจคนไทย เหมือนแบบเขานึกว่าเราลำเอียงตัดสินลำเอียงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตัดสิน
แต่แบบปีนั้นพอพอเห็นภาพทุกคนแล้วมันก็ต้องให้อ่ะ
อืม
ว่าเขาสวยสุด
เราใช้กรรมการเป็น เป็นคนของ
เป็นคนต่างชาติด้วยคนไทยด้วย
อืม ซึ่งก็เป็นมติเดียวกัน
แต่จริงๆอ่ะคนไทยอ่ะก็จะนิยมต่างชาตินะ คือจะโหวตให้คนต่างชาติเยอะกว่า แต่คนต่างชาติจะชอบโหวตให้คนไทย
อืม
ก็ทำไมฝรั่งถึงชอบคนไทย คนไทยก็ชอบดูฝรั่งหน้าตาดีจริงๆอ่ะถ้าฝรั่งอยู่ในบ้านเขาเขาก็จะเห็นว่าหน้าตาเฉยๆธรรมดาเหมือนกัน
ไม่ชอบฝรั่ง อะฮะ ใช่
แต่พอเขามาอยู่ในบ้านเราเขาเราก็บอกว่าเอ้ยทำไมเขาหน้าตาดี ซึ่งจริงๆคนฝรั่งเขาก็มองคนไทยหน้าตาดีเหมือนกัน
หน้าตาดี
ฉะนั้น
อืม
ไม่เกี่ยวกับจัดจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะ ใครก็มองความสวยในภาพที่ต่างในความคิดของตัวเองมีความต่างในเรื่องความสวยอยู่แล้ว
ใช่
เวทีเราเป็นเวทีที่ให้เกียรติสาวประเภทสองที่สุดในโลก
อืม
แล้วก็นักข่าว CNN Reuters บี บีซีมาหมด
มาหมด
แล้วก็ documentary มาทั่วโลกมาทุกปีจน
อือฮึ
ทุกปีอ่ะต้องขอมา แล้วก็เราก็ สร้างความยอมรับในเรื่องของความต่างในเพศเรื่องเพศ
อือฮึ
ว่ามันมันต่างกันนะแต่นี่คือวิถีของเขาแล้วก็ในเรื่องของว่าในความต่างเนี่ยเขามีของดีอะไรในตัวเขามากกว่า
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
คือเขามีความสามารถเรื่องอะไรเขาเก่งเรื่องอะไร
คือให้มองในในความสามารถเขา
ใช่แล้วปรากฏว่า เวที Miss International Queen เนี่ยเป็นเวทีที่แบบประสบความสำเร็จมากในในความรู้สึกของจ๋านะคือหนึ่งจะได้เรื่องของ World Awareness เรื่องของระดับโลกสองคือจะได้นักข่าวระดับโลกหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องของ
อือฮึ มาอืม
พี อาร์ ฟรีสามก็คือคนระดับโลกเหล่านี้เนี่ยจะต้องใช้จ่ายในประเทศไทยครูเนี่ยเขาใหญ่มากเลยนะครูแต่ละครูที่มาเนี่ยตั้งแต่ญี่ปุ่นเกาหลีฝรั่งเศสเลยทุกคนเนี่ยเวลาเขามาเขามาแบบเขาต้องใช้สองรถรถตู้อ่ะสองรถตู้ประมาณ
อ๋อ
แต่หนึ่งหนึ่งครูนะคะฉะนั้นก็เวทเหมือนเหมือนกล้องก็นำไปก่อนแล้วก็อีกอันนึงก็ต้องมีอีกกล้องหนึ่งซึ่งแบบตามคณะด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ซึ่งกว่าเขาจะทำหนึ่ง documentary เขาขายได้ราคามากเลยอ่ะ
อือฮึ
เอ่อคือเขาฉายเนี่ยเป็นซีรีส์เลยว่าการจากมาจากประเทศนี้มาจากประเทศนั้นเขาก็จะไปตามจากประเทศนั้นๆแล้วก็จนมาจบที่ Miss International Queen แล้วก็ใครได้เป็นที่หนึ่ง
อืม
คนที่ได้เป็นที่หนึ่งสร้างความภูมิใจให้กับครอบครัว
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่ได้เป็นที่หนึ่งเป็นดาราหมดเลยในประเทศเขานั้นๆอย่างน้องปอยน้องฟิล์มแล้วก็ไอจังญี่ปุ่น
ค่ะ
คนเกาหลีซึ่งแบบคนเกลียดมากเลยในประเทศที่เป็นแบบคนเป็นกระเทยก็สร้างความยอมรับคนญี่ปุ่นนี่เป็นดาราไม่มีแบบเวลาหยุดเลยอ่ะเจ็ดวันทำงานทุกวัน
หมายถึงเขาประกวดไปแล้ว
ประกวดแล้วได้ที่หนึ่ง
อ๋อ
แล้วเขาก็ได้เป็นคนที่ดังในประเทศเขาล่าสุดนี้จะได้ฟิลิปปินส์เควินเอ่อเควินนี่ก็ดังมากเพราะว่าปีที่เขาได้ที่หนึ่งเนี่ยมิสฟิลิปปินส์ได้รองอันดับหนึ่งของ Miss Universe เขาก็จะถูกเปรียบเทียบกันตลอดเวลาตอนนี้เควินก็เป็นนางแบบเป็นดาราเป็นออกทีวีตลอดเวลาใช่ไหม
คือสรุปใครได้เป็น Miss Tiffany ก็ส่วนใหญ่ก็จะ
Miss International Queen ก็ก็ก็คือเหมือนเขาได้โอกาสในบ้านเขาจากคนที่เป็นกระเทยปกติธรรมดาเดินดินวันหนึ่งก็สวยไปไม่มีใครนั่นแต่ตอนนี้เขา
อาๆอืม เหมือนเป็นดาราไปเลย
ได้สแตมป์แล้วใช่สแตมป์ว่าเขาทำอะไรได้นะช่วยให้เขาเอาไปทำอะไรเขาหน่อยแบบให้เขาทำอะไรก็ได้อยู่ในสื่อก็ได้อยู่ในเวทีไหนก็ได้อะไรเงี้ย
อือฮึ ซึ่งก็เลยกลายเป็นว่า สาวประเภท สอง ตรงเนี้ย ก็เลยกลายเป็นการยอมรับในประเทศของเขา
หนึ่งเขาก็หนึ่งตัวเขาได้การยอมรับสองเขารักเรา
อืม
รักเราในฐานะที่ว่าเราเป็นประเทศที่ให้โอกาสเขา
อือฮึ
ลองถามจริงๆว่าถ้าเราไปจัดประเทศอื่นเนี่ยประเทศไหนเขาจะยอมรับ
อือฮึ
มีแต่ประเทศไทยที่บอกว่าแบบเป็นคนใจดีอ่ะ
อือฮึ
ประเทศไทยเป็นคนใจกว้างก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขารักประเทศไทยไอจังเนี่ยไปญี่ปุ่นทำโฆษณาให้กับประเทศไทย
อื ม
พูดเรื่องประเทศไทยบอกว่า คนต้องไปประเทศไป pattaya นะคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นต้องไป pattaya นะเนื่องจาก pattaya เนี่ย ตะวันตกดินน่ะไม่เหมือนญี่ปุ่นนะ
ยังไงคะ
ตะวันตกดินที่ชายหาดเมือง pattaya สวยงามมากงี้เลยนะ
อ๋อ
คือเขาก็จะแบบวิธีการพูดของเขาในการที่แบบว่าขายประเทศไทยขายการท่องเที่ยวแล้วเราก็มีความรู้สึก
ช่วยเรา
ภูมิใจจังเลยที่เราได้ผลิตคนกลุ่มนี้มาช่วยเราในอีกทางหนึ่งและอีกอันหนึ่งที่มันก็น่าภูมิใจก็คือว่า เราพยายามที่จะฝากปลูกฝังค่านิยมว่าเป็นกระเทยไม่ใช่ต้องแรด
อืม
เป็นกระเทยไม่ใช่ต้องเสียงดังไม่ต้องทำอะไรที่เด่นเกินและไม่ดีไม่พอดี
อือฮึ
ทุกคนจะต้องอยู่ใน ในนอมของประเพณีนั้นๆสมมติเราบอกว่านอมของประเทศเราคือการเคารพผู้ใหญ่
ค่ะ
การเรียบร้อยเข้าใจแบบเข้าใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ในประเทศไหนก็รู้จักนอมของตัวเอง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ารู้ว่าเขาไม่ชอบเรื่องอะไรเราอย่าทำ เพราะฉะนั้น สาวประเภทสองที่ผ่านเวทีพวกนี้ ของจ๋าใน Miss Tiffany หรือ Miss International Queen มันเหมือนว่าเราอะช่วยอบ บอกเขาว่าทำไงให้คนน่ะยอมรับ
อ
สือนเขาให้เขารู้สึกว่าเขาจะได้ได้รับความรัก
ม
ด้วยวิธีไหน
อือฮึ
ต้องคิดให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึซึ่งเหมือนเป็นโรงเรียนเนาะ
อืมหรือว่าต้องทำให้ได้อ่าใช่
ใช่ไหมคะเหมือนเป็นโรงเรียน
จ๋าก็อาจจะสอนเขาไม่ได้นาน
ค่ะ
ก็เขาก็อยู่ได้ประมาณไม่เกินสองอาทิตย์แต่ว่าเราอย่างน้อยเราก็เข้าใจว่า เราได้ทำแล้ว
อือฮึ
หนึ่งการที่เราได้ทำแล้วเนี่ยเขาให้เกียรติกลับมาที่องค์กร แล้วก็ให้เกียรติกับพนักงานนักแสดงเราทุกคนว่าแบบเป็นเหมือนบ้านที่สองของเขา แล้วอะไรไม่ดีเขาก็จะแบบ ห้ามปรามกันเองว่าเออ
อืม
ไม่ต้องคุณจ๋าห้ามปรามเองนะแต่ว่าพอเขาได้รับสังคมเขาอยู่แบบนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าอย่าทำแบบนี้นะมันเสียชื่อเราเสียชื่อทิฟฟานี่อะไร
อือฮึ
ก็จะปิดปากไปละเสียชื่อมิสทิฟฟานี่เสียชื่อทิฟฟานี่ บางคนก็มีที่สอนไม่ได้ แต่ว่าเราก็ถือว่าเราต้องบอกว่ามันเป็นส่วนน้อยอ่ะ
อืม ก็ทำได้แค่ไหนก็ต้องทำได้แค่นั้นเพราะว่าบางทีมันขึ้นอยู่กับภายในของเขาด้วยค่ะจิตใจ
ก็ทำได้เท่าใช่ คือ ทุกคนก็จะหันมาบอกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของยูบอกใช่มันเป็นความรับผิดชอบของฉันแต่ฉันพยายามแล้ว
ช่วงหน้าเราจะกลับมาทำความรู้จักกับคุณจ๋านักธุรกิจหญิงแถวหน้าของเมือง pattaya กันต่อค่ะ